จะหลอกไม่กลับสารคามกับกู
ไม่เอา
อง
ว่า
ไอ้เหี้ยนี่มอเตอร์เวย์ มึงออกโชคชัยสี่ตรงไหนเนี่ย
อันนี้เราใกล้ถึงรังสิตยังพี่อ้น
เหี้ยแม่งออกมาสระบุรีแก ไม่ผมโทรบอกแฟนผมว่าเดี๋ยวผมจะไปโชคชัยสี่เอาอะไรหรือเปล่า ถ้ากูหลับไปมึงไม่ต้องปลุกนะถึงรังสิตเหี้ยมึงไม่ต้องปลุกนะ
แล้วหลับยาวเลย
ไม่ตื่นเลยอะหลับลึกด้วย
ไม่ตื่น สวัสดีทุกคนสวัสดีไอ้ วันนี้ผมจะบอกเลยตอนนี้ ผมกำลังจะไปมหาสารคามแต่ว่าวันนี้มันคือถ้าทุกคนดูอยู่มันคือวันที่
เฮ้ย
เกาหลีใต้เตะบอลกับไทยที่ราชมังอะ
อ่า
แล้วผมรู้มาว่าอ้นอีฟอะเขาไปถ่ายงานที่ราชมัง
อ่า
แล้วทีนี้ผมก็เลยหลอกเขาว่าเฮ้ยพี่ผมหิวข้าวอะราชมังมันอยู่ใกล้บ้านหมดเลยพี่เสร็จแล้วพี่เราไปหาอะไรกินรอบดึกถ่ายให้คนดูแบบดูรอบดึกดีกว่าว่ามีอะไรกิน
อ่า
แล้วเขาก็มาแล้วมาอะไรรู้ป่ะ กูจะหลอกแม่งกลับสารคามกับกู
เราไม่ได้ไปสองคนเหรอ
ไม่คือกูเอาสุดอะกูแม่งให้แม่งไปซื้อผ้าชุดเดียวอันนี้คือถ้าโกรธกันก็คือแบบว่า ค่อยว่ากัน
อ่า
แต่มันไม่ค่อยโกรธกันหรอกแต่ว่ามันจะเอาเราคืนแต่ว่าช็อตนี้กูเอาก่อนว่าพี่อ้นนี่โดนนี่นะโดน eater oat หลอกไปแข่งกินจุมาแล้วนะ
แข่งกิน
แข่งกินจุที่แข่งแบบกินเนื้ออากาศอยู่แบบอยู่ในห้างเลยกูหลอกกลับสารคามเลย
อ่า
กูหลอก
เอาให้สุดกว่า
กลับสารตอนนี้ประมาณฟุตบอลเสร็จนัดเขาไว้ประมาณเที่ยงคืนนิดๆเดี๋ยวเราจะไปรับเขาให้เขาเอารถมาจอดบ้านเรา
อ่า โอเค
แล้วก็ไปรถคันเดียวกันเดี๋ยวกูหลอกกลับสารคามเลยรอดู
ไป
รอเจอเขา
เขามายังเนี่ยพี่โอ
มาแล้วมันเราจอดรถอยู่ นี่ไง
ไหน
ตอนนี้ขึ้นรถดีครับคุณอ้นคุณอีฟ
ไปไหน
กินข้าวไม่รู้เราไม่เคยกินหาข้าวรอบดึกกินเลยวันนี้คนดูเขาอยากดูคนดูเขาคอมเมนต์มา
ไปกินที่ไหนได้ขับตามไป
ไปคันเดียวกัน เดี๋ยวแหมเดี๋ยวพอกูไม่ขึ้นรถคันนู้นไม่ก็บ่นอีกว่านั่งแต่รถกู
อ๋อคือวันนี้มึงจะขับบ้าง
ใช่อารมณ์มาเถอะ
ปล่อยไปผมก็ต้องกินกับมันในรอบดึกนะ
โอ้
พี่โอ่งดูทรงแล้วเขาจะโกรธเราปะ
นะ
และรอบนี้เราไปหลายวันด้วยเนาะ
ตัวเหรอเฮียยูทูบเบอร์เขาไม่โกรธกัน
ถ้าเขาเอาคืนเราขึ้นมาทำไงอ่ะ
เราต้องไหวตัว สมมุติว่ามันชวนไปถ่ายงานต่างจังหวัดใช่ปะ
อ่า
เชี่ยเราเตรียมเสื้อผ้าไปก่อน
อ่า
ทุกงานแม้ว่าจะเป็นงานกรุงเทพเราเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าไปก่อนแต่วันนี้มันชุดเดียว แค่นั้นแหละ เอามาแล้ว อ่ะ ใครจะนั่งตรงนี้
โอ้ย ทำไมแอร์เย็นจัง มึงเลี้ยง
นี่ไงคุณไปเปิดใส่กระจกทำไมแล้ว
อ๋อ
มันลดได้มันแยกแอร์
นึกว่า เลี้ยงเพนกวินไว้ด้วย
เราต้องเปลี่ยนเปิดโลกประทัดหน่อย
เปลี่ยนเปิดโลกทัศน์ใหม่
โลกประทัด
โลกประทัดใหม่
ขับรถแข่งไม่เคยเห็นขับรถเลย
อะไรนะ
ขับรถแข่งไหม มึงขับได้จริงปะเนี่ยกูเห็นนั่งเลย
ก็ไปกับมันไปก็ไปกับพี่ไง
เฮ้ยเขา
เอ้า
ปอร์เช่นะ
มีก๋วยเตี๋ยวต้มเลือดหมูโจ๊ก ขนมหวานเซ็งเซมอีมีแน่นอนผม
หนักล้วน ไอสัตว์ให้กูนอนตอนไหนเนี่ย
มีเซ็งเซมอีหรือว่าแต่ว่า
สิ่งตรงนี้ต้องปิดท้ายมั้งกูว่า
มีอย่างนึงที่ ผมอยากกินสมยศ
สมยศ
ก็คือเอาตรงๆอ่ะคือพวกกูไม่ได้เลือกอะไรหรอกก็พูดมาประมาณนั้นแหละ
คิดไว้แล้ว
ผมจะพาไปสมยศ
คิดไปแล้ว เขา
แค่นั้นแหละ
ก็เลือกไว้แล้วอ่ะคุณองค์
แต่พวกคุณ เป็น energy หน่อยดิยูทูบเบอร์
เอเนจีเฮียมึงดูเวลาดิ
ไม่ใช่อันนี้นาฬิกาไม่ตรง
นี่เนี่ยเที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนครึ่งเขานอนกันแล้ว ไปก่อนไปก่อนไป ก่อนลูก
โอเคนะเดี๋ยวไปเจอกันร้านแรกว่าเราจะเจอกันตรงไหนร้านแรก
อง
ว่า อะไร
ไอ้เหี้ยนี่มอเตอร์เวย์
มึงออกโชคชัยสี่ตรงไหนเนี่ย
มึงไปเข้าไหนเนี่ย
โชคชัยสี่เราไปที่หลังพี่เดี๋ยวพาไปกินรังสิตก่อน พาไปกินรังสิตก่อน
ร้านเหี้ยอะไรเนี่ย ร้านเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่
เป็นร้านโซนเด็กมหาลัยพี่เคยเห็นได้ที่บ้านรังสิตเขาเรียกว่ารังสิตภิรมย์
รังสิตพิลมรังสิตพิลม
เด็กรังสิตภิรมย์เขากินอะไรตอนดึกอ่ะ
แต่ก่อนมันมีอะไรนะป้าไก่ทอด
ไก่ทอด
เออป้าไก่ทอดเราเคยไปกิน
เจ้าดังอันเนี้ยอร่อย
แต่ไม่รู้แกเปิดป่ะนะจะตีหนึ่งแล้ว
ก็จะไปกินในนี้ป่ะ
ไม่โทรไปแล้ว
ไม่พี่แต่ว่า
ไม่แต่เขาเปิดดึกร้านเนี่ย
เอาเหรอ
ไม่แต่ว่าในซอยนั้นของกินเพียบ เพราะว่าเด็กไม่กินดึก
โชคชัยสี่ไปไหมเนี่ย
ไอ้เคียมาทางนี้มึงจะถามถึงโชค
ถ้าร้านไก่ทอดอะไรนะไอชื่อไก่ทอดเลยนะที่
ป้าต้อยหรือป้าตาก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยป้าต้อยไม่ใช่
ป้าต้อย
เออ
ป้าต้อยไม่ใช่
เขายังขายอยู่เหรอตอนเนี้ย
ผมว่าน่าจะขายเพราะเด็กมันนอนดึกพี่
โอ้ยดังเลยตอนนี้ยังดังอยู่เลย
เอาเหรอ
ผมว่าน่าจะอยู่ผม
ไม่แต่ตีหนึ่งเขาจะไม่นอนแล้วเหรอไอโอ่งเช็คดีๆนะ
ไม่ พี่อย่าลืมว่าแถวนั้นมีผับมีบังกะโลมี
บังกะโลบางแสน
ไม่ใช่ร้านชื่อร้านบังกะโล
อ๋อชื่อร้านบังกะโล
อ๋อ
แต่ว่าไม่รู้มันเปลี่ยนเป็นอะไร
ผมเคยเล่นอยู่
ปิดไปแล้วปิดแล้วซิงไงพี่หงตอนเนี้ย
แล้ว เป็นซิงค์รังสิตนี่ไง
ตอนนี้ไม่มีตรงไหนเกี่ยวกับโชคชัยสี่เลยตอนนี้
ไม่
คือกูเอาสุดอะ
เอาจริงๆอ่ะมันก็รายการเรามันก็คือแบบว่าเราจะทำให้เขาดูภายในคลิปเดียว ผมมีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เปิด 24 ชั่วโมง แต่ว่าไส้มันไม่ได้เป็นไส้แก้วเหมือนร้านนั้น
สองหรือเปล่า
ไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่เปิด 24 ชั่วโมง
อ๋อเหรอ
เป็นเป็ดตุ๋นที่เป็นน่องแต่ว่าเป็นมีไส้แต่เป็นไส้พะโล้ที่แบบ แต่ไม่เหนียวแต่ว่าไม่ใช่ไส้แก้วแต่ว่าไม่ใช่ไส้แก้ว
อย่างเงี้ยค่อย อะไร
สรุปเนี่ยวันนี้กูจะได้กินอะไรมั้งตอนนี้
เดี๋ยวไอ้เหี้ยขับมาครึ่งชั่วโมงกูยังไม่ได้กินอะไรเลยโอ่งแวะเซเว่นนี่ก็ได้เอานะ
แล้วผมบอกเลยว่า อะไร
ถ้ากูไม่ได้กินอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะวันนี้เป็นเรื่อง <laughs> ยางมึงแตกแน่
คือกูเอาสุดอะ
ไม่ได้ยางรถนะยางมึงเรียนเตะขาลากไอ้เหี้ย
ไม่ต้องห่วงวันนี้ พี่เดี๋ยวผม ขับรถให้พี่ยาวๆนั่งแล้วพี่กินอย่างเดียว
ได้ ง่วงนะเนี่ยเหี้ยยังไม่ถึงไหนเลย
ไม่เราจะ
ตีหนึ่งก็ยังไม่ได้กินเลย
ไม่เราจะไม่
อันนี้เราใกล้ถึงรังสิตยังพี่อ้น
เหี้ยแม่งออกมาสระบุรีแก ตกลงแม่งจะไปไหนวะไก่ทอดกูคงไม่ได้กินแล้วมั้ง
พี่โอ่ง
เฮ้ย มันทางมาสระบุรีนะเนี่ย
ผมชอบเคยกินอันนี้ปะ คาบี้
ไอ้รถ
ใช่ป่ะช่องก็ติดเหลืองอี คือถ้าพี่เคยดูอ่ะ
อ่า
คาบี้อ่ะมันที่แบบมันจะมีเฉพาะในปตทที่มีจิฟฟี่เว้ย
อ่า
ผมก็เลยมากินก่อนเดี๋ยวค่อยวนเข้ารังสิต
อ๋อ
พี่โอ่งเราให้พี่อ้นพี่อีฟกินก่อนปะ
เออลองท้องก่อนปะ อันนี้คุณอ๋อจะไปรังสิตนี่โทรดิวเด็กแล้ว
ไม่ผมโทรบอกแฟนผมว่าเดี๋ยวผมจะไปโชคชัยสี่เอาอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ว่าคุณ
กินเคฟไปกินเคฟ
แวะปั๊มเพื่อ
ซื้อคาบี้ก่อน อยากกินคาบี้ที่มัน ที่ตักในตู้อ่ะในถังอ่ะ
ไม่ ก็คือถ้ามึงเลี้ยวมาตรงเนี้ยมึงจะกลับไปรังสิตยังไง
ตรงนี้ก็แค่รังสิตเลี้ยวออกไปนี่ใช่ป่ะ
อ๋อ อ๋อไอ้ตรงนี้ย้อนกลับไปเข้า
อ๋อเลี้ยวนี้
ไม่ถ้าเรายูเทิร์นแล้วตรงเข้าไปมันจะเป็นมอธรรมศาสตร์
เออมึงพยายามดีว่ะมึงพยายามพาพวกกูมา
ธรรมศาสตร์รังสิตแล้ว
ไอ้เหี้ยงงหมดแล้วเนี่ยวันนี้มึนด้วยเพราะว่าไปสนามบอลตั้งแต่เที่ยง
ลำบากดีว่ะ
เหนื่อยตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้เหรอ
นี่แหละ
นี่จริง
เอาป่ะคนละถังไหมหน้าหลังถังหลัง
หน้าถังหลังถังหน้าหลังถังหลังอะไร หน้าถังหลังถังไหนพูดดิ
หน้าหลังถังหลัง นี่คุณไปดูบอลชุดนี้เหรอเนี่ย
ไม่ผมเปลี่ยนแล้วมันเสื้อเปียกหมดเลยวันนี้ร้อน
อ๋อชุดทีมชาติ
ก็มึงบอกจะไปแค่โชคชัยสี่ก็ดูใส่เท้าไปเลย
พี่โอ่งพายน่ากินนะ
จริงเหรออ่ะดูดิคุณจะกินพายเอ้ยอย่าไปกินเยอะนะถ้ากินเยอะไปกินไอ้นี่ไม่ได้นะรังสิต
พายเอาพายอะไร
หนูอยากกินพายข้าวโพดมันมีไหมอะ
ลงไป พี่อ้นเดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวเราไปกินข้าวนะอย่าลืม
ไม่กินก็ได้
ไม่เอา
ไอ้นี่คอน ไข่แกะแล้ว เนี่ยเวลาพี่ซื้อพายอ่ะ
ว่าแล้วว่าพี่โอ่งไม่ซื้อถังเดียวแน่เลย
พี่ซื้อพายต้อง
ทำไมอ่ะ
ดมเนี่ยมันหอมนะแล้วกล่องดีๆแม่งอร่อย
เออว่ะ พี่อยากดมคาบี้ไหม
ขอดมเลย เออเฮ้ย
โอ้โห
แล้วนอนตอนไหนเนี่ย
ไส้กรอกดีกว่า อะไรนะ
ถ้าผมนอนตอนไหนเนี่ย6 โมงผมก็ตื่นนอนแล้วนะจริงๆอ่ะ
พรุ่งนี้คุณมีคุณผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณตื่น6 โมง
จริง
สองถัง
สองถังนะคะ
กี่ถังนะ
สองถัง
กูก็เห็นกี่ถังเลย นี่สรุปเราจะไปไก่ทอดจริงเนี่ย
เนี่ยตอนนี้งงหมดแล้วเนี่ย
ไป กลับรถไปนี่เข้าไปก็ไอ้ธรรมศาสตร์แล้ว
มันไปได้เหรอวะ เฮ้ย นาทีสองมึงไม่รีบให้กูหน่อยเหรอวะ
กินบนรถไหมล่ะพี่โอ่ง
เออกินรถปะล่ะ
เดี๋ยวถ่ายอีกทีที่รังสิตไง
ได้ไหม เพราะว่าถ้ากูไม่รีบกินเนี่ย รับเสร็จที่เดียวก็ต้องกลับแล้วนะมันจะตีสองแล้วนะ
กูว่าไปหมดแล้วเลยตีสอง
เออเขาเหลือไก่ให้มึงซื้อเหรอวะ
อ๋อรีบไปหรอปะ
ไป
ก็กินบนรถเหมือนกันเดี๋ยวลอง
พี่โอ่งพี่อีฟกินจริงจังแล้วนะ
ไหนบอกไม่หิวไง
โอ้โหก็มึงไม่ถึงก็ดี
เฮีย สมมติถ้ากูกินจริงจังไปเรื่อยๆอ่ะถ้ากูหลับไปมึงไม่ต้องปลุกนะถึงรังสิตเฮียมึงก็ต้องปลุกนะ
ไม่ปลุกแล้วจะถ่ายกันยังไงล่ะ
ผมขอหลับได้ไหม
อ่ะก็หลับได้ เพราะว่าผมเข้าใจว่าอาจไปดูบอลมาเหนื่อยๆก็กินผมปลุกแต่ปลุกแล้วต้องตื่นนะ
ถ้าเข้าใจมึงต้องไม่พากูมา
คือกูเอาสุดอะ ไม่
ไม่ต้องเข้าใจแต่ถ้าเกรงใจอ่ะ ไม่ต้องพามา
เอาถ้าพี่เหนื่อยอ่ะถ้ากินอิ่มแล้วเหนื่อยก็นอนเดี๋ยวผมถึงรังสิตผมปลุก
กูว่ากูนอนแน่แหละ เพราะว่าปกติผมหลับไปแล้วไง เอางี้ คุณปลุกผมเดียวพอ
คือ เขามันน่าจะเหนื่อยจริงอ่ะเพราะว่า ตั้งแต่แบบกินข้าวกินไส้กรอกตั้งแต่เราซื้อที่จิฟฟี่อ่ะ แล้วหลับยาวเลย
ไม่ตื่นเลยอะหลับลึกด้วย
ไม่ตื่น เอาจริงป่ะฉี่ปั๊มนั้นปั๊มเดียวแล้วนอนยาว แล้วตอนเนี้ยเราอยู่สารคามแล้ว คือ มันจะโกรธกูปะวะ
ไม่โกรธหรอก
คือแล้วหลับแบบ หลับจริงจังอะ
ใช่ เราไปปลุกไหมพี่ผมไปปลุกดิ
สอดแจ้งไป รังสิตพิลม <laughs> สอดแจ้งอุ๊ย ตื่นพร้อมกันเลย
สารมาลายอยู่เลย
<laughs> มาลงมากินข้าวลงมากินข้าว รังสิตพิลมปะ
ที่ไหนเนี่ย
แล้วกินข้าวก่อนกินข้าว ค่อยว่ากัน
ขยันถ่ายนะทีมงาน
ตรงเข้าไปก็เป็นเนี่ยซิงค์
โอ้ยโอ่ง เที่ยววาปีปทุมแม่งที่ไหนเนี่ย แป๊บนึงไอ้สัส ที่กูเห็นป้ายตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้ตรงไหนคืออะไร
กระติบข้าวเหนียวใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้ย่างอยู่
ออกมาดึกๆเห็นปะไม่กล้าปลุกไงไม่กล้าพาไปส่งเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว ก็ไม่กล้าปลุกอ่ะถูกปะล่ะ ตอนแรกก็ไม่กล้าปลุกไงไม่ได้ปลุกมาก็เช้าเห็นปะครับ
จริง
ร้านหมูปลาร้าป่ะ
135ค่ะเชิญค่ะจะได้เก็บตัวมาไม่บอกดีๆหรอก
โอ้ย
คือตอนนี้อยู่ที่ไหน
คือตอนนี้อยู่ที่ไหน มาสารคาม ตอนแรกกูเดาไว้101นะ มาสารคามเหรอไอ้โอ่งบ้านมึงเหรอ
30 บาทค่ะ
แต่เราดูไม่ตื่นเต้นกันเลยเนาะ
ไม่ตื่นเต้น
เขาเพิ่งตื่น
เขาเพิ่งตื่น
โย่ง
อะไรนะ
600
รักสิวลงพ่อ
ไม่มีงานใช่ไหม
ถ้ามีงานแล้วทำอะไรได้มันอยู่นี่แล้ว
อันนี้มึงต้องถามตอนมึงอยู่กรุงเทพ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากัน
เอาตัวไม่หิวว่ะอยากกระทืบมึงว่ะ
มีปลาเนี่ยนั่งกินตรงนั้นก็ได้ เห็นว่าหิวพามากินข้าวไงรู้ว่าหิว
เทพก็มีใจ
รู้ว่าหิวพามากินข้าว
คนที่นี่เขารีบหมดเลยเนาะ
ใช่เขาต้องรีบกินรีบไปทำงานไง
เอาพี่โอ่ง เขาไม่โกรธแต่เขาเหมือนหิว
หิวเห็นปะรู้ว่าหิวพามากินข้าว
กูไม่ได้หิวแต่กูจะทำอะไรได้โอ้
พี่โอ่งแล้วเรามากี่วัน
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
วันนี้วันพุธใช่ไหม กลับศุกร์
พากูมาไม่พอกลับมาตะกี้ไอ้เหี้ย
ดูแต่งตัว
กูไม่ได้เอาชุดมา
เชื่อ ทีมชาติไทยแค่นั้น
ไอเราก็นอนไปเรื่อยๆเนี่ยเรากะแล้วแหละมันไม่ได้พามาปทุมแน่แบบไอ้เหี้ยมันง่วงอ่ะ ก็ไม่อยากห้ามมันไงฮะ ก็ไม่ได้นึกว่ามันจะมาสารคาม
ชวนมาดูบ้านค่ะ
โอ้ยบอกดีๆกูว่ามาได้ ชวนกูก็ได้
เดี๋ยวมันไม่มีคอนเทนต์
ขอบคุณครับ
ถึงแล้วพี่อ้นถึงของจริง
สารคามเลยเนาะ
<laughs> นี่เห็นบ้านใหม่คนแรกนะคะ
พักนะสารคาม
โอ้ทำไมมันไม่บอกดีๆ จะได้เตรียมตัวมา
นี่สารคามที่แท้ทรู
นี่คือสารคามที่แท้ทรู
เนี่ยบ้านที่ผมมาทำ
เราสร้างไว้เงินก็ไม่ทันอีก
ดูทรงแล้วรอบนี้กูนี่แหละจะโกงช่างกูดูเลย
ไอ้เหี้ยสร้างช้าไม่เอาเงินไป
โกงเอาโกงเอา
ไอ้เวรเลย
350,000
ก็ต้องหมูทะนะ
เออ350,000เนี่ยฝ้าไม่มี ตอนมีตังค์ซื้อกีตาร์มีติดฝ้า15,000ไม่มี
กีตาร์ตั้งเป็นล้านเลยติดป้ายพ่อแม่ไม่ได้เหรอวะทำไมถึงแบบว่า พามากระทันหันต้องไปดู YouTube อะไรมาเนี่ย
ไม่เห็นอีเตอร์โอ๊ตหลอกพาไปแข่งกินไง อันนี้ก็มาสบายสบาย
โอ้ยมันแข่งกินในกรุงเทพนี้
คือวัดความเสียหายอ่ะ เพราะเผลอแม่งมึงความเสียหายแม่งเยอะกว่าอีกแล้ว
เดี๋ยวพากลับเดี๋ยวพากลับ
เนี่ยเดี๋ยวพอโอ๊ตแกล้ง มึงแกล้งเดี๋ยวคนอื่นก็ต้องมาลุมแกล้งพวกกูอีก เอากินข้าวเถอะโอ้ อย่าไปคิดอะไรมากเลย เวลา
เราต้องพูด
เวลาที่มันเสียไปแล้วมันดึงกลับมาไม่ได้หรอก
กินเลย
ไอ้เดี๋ยวจานมาไปลูก
มาเลย
ลองดูไหมลองดูไหม
ได้
หาอยู่
มันจะเสาอยู่บนไปตลาดมาไปวางที่เปียง เอาได้ไปแก้ว
อร่อยอยู่นะ
เขาจะเป็นย่างเกลือ
อืม
อร่อยว่ะ
นี่หมูนี่หมู หมูก็ย่างเกลือป่ะ
เกลือหมดเลย
แล้วเขาใช้หมูสามชั้นสไลด์ มาย่างด้วยนะพี่โอ
ใส่แต่เกลือเขาไม่ได้ใส่อะไร
คือข้าวเหนียวมาเพียบ
ปลาดุกเราไปไหนวะ
เฮ้ยข้าวเหนียวเท่าไหร่นะ
10 บาท
10 บาท
เหมือนพี่สั่งปลาดุกมาด้วยปะ
นี่ไงอยู่ในถุงไงพี่โอ่งเห็นหางอะ
หางเนี่ยหางปลาดุกรู้จักไหม
มึงรู้จักปลาดุกไหม
มึงพ่อผมนะ
อุ้ยหอมฟุ้งเลย
แท้ว่ะ
หอมมะนาวปะ
ของแท้ว่ะ
จริงจริง
ที่เป็นน้ำนี่ไม่ใช่น้ำปลาไม่ใช่อะไรนะผงชูรสละลายน้ำ
อ๋อ เจ้มจน
สบายใจได้แล้ววันนี้
อันนี้ก็ดู
พี่โอ่งพาพี่อ้นพี่อีฟมาแล้วเดี๋ยวพาพี่อ้นพี่อีฟทำอะไร
กลับเลย
ให้กูอยู่อีกวันเถอะ
กล่องแล้วเหรอ
เดี๋ยวรีบไปทำงานเดี๋ยวกลับกินเสร็จแล้ว นอนนิดหน่อยแล้วกลับเลย
พ่อมึงยังไม่รู้จักชื่อกูเลย ให้กูกลับแล้ว
ให้กูได้เล่าเรื่องครอบครัวให้พ่อฟังได้ไหม ขอเวลาอีกนิดนึงเถอะ
อ่ะจำวันที่เราไปบ้านพี่อ้นพี่อีฟได้ปะที่พ่อพี่อ้นแกะปูให้กินเป็น10 ตัว มาบ้านกูเนี่ยพ่อกูทำแจ่วให้ถ้วยนึงจบจบ
อ๋อหายกันเงี้ย
ไม่นี่ก็หลอกพี่มาอันนี้ถามนี่โกรธปะ
โอ้ถ้าโกรธนะกลัวข้าวเหนียวปลาหน้าไปนานแล้ว
เอาจริงที่ไม่โกรธเพราะว่าหรือว่าก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยหลังเลยไหนๆก็มาแล้ว
ไม่คือพวกผมอะ แบบสบายๆแล้วแต่แค่เซอร์ไพรส์นิดหน่อยตอนตื่นมาเห็น ปทุมอะไรนะ
ปทุมวาปี
วาปีปทุม
วาปีปทุม
วาปีปทุมและไอ้นี่เขาพยายามหวานล้อมนะ นี่แต่ว่า
ลังสิต
เดี๋ยวกูตั้งสติก่อน ผมมามองหาแล้วว่าทะเบียนรถ อยู่ไหนวะ
จะไปมองหาทะเบียนรถทำไมป้ายทางเขาบอกว่า37 กิโลเมตร101
แต่ผมไม่ได้สังเกตอันนั้นไปสังเกตทะเบียน มหาสารคาม101
ตอนมึงสังเกตทะเบียนใช่ป่ะแล้วลุงคนหนึ่งแล้วขับรถพ่วงไปมีพ่วงข้าง ขนของนั่นรถไปทำสวน รังสิตไม่มีแน่ๆ
เอาจริงตอนที่ผมบอกว่าผมชวนผู้พี่ไปดูบอลอยู่แล้วผมโทรนัดบอกว่า ไปหาอะไรกินตอนดึกดีกว่าถ่ายคลิปอะไรเงี้ย รู้สึกเอะใจอะไรเหรอ
ไม่มันก็เป็นไปได้ปกติป่ะหาของกินตอนกลางคืน
ไม่แล้วตอนนี้เขาเครียดไงเรื่องบ้านเรื่องอะไรเราก็เฮ้ยหาเวลามาหาแล้ว
หรือว่าเขาแบบว่าหาเพื่อนแบบอยู่ด้วยอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จัดไม่น่ามาเลย
เฮียไม่น่าอยู่แม่งเลย
ไม่เอะใจเหรอว่าผมออกนอกเส้นทางเรื่อยๆตั้งแต่แวะปั๊มแล้วเอะใจไหม
ก็ผมถามคุณตั้งแต่ในปั๊ม บอกว่ามันจะกลับรถไปยังไงนี่มันมาทางไอ้นี่แล้วนี่สระบุรีกูบอกไปได้ไปได้พอไปได้ไปได้เนี่ยผมก็คิดใจนะ อีที่นี่เขาเล่นเฮียแหละ ก็เลย นอน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะพามาสารคาม
ใช่
ไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้
ก็คือ ที่สรุปกันมา คือเหมือนพากูมาทำไม
แล้ววันนี้เรากลับมาทำอะไรพี่โอ่ง
วันนี้เราจะกลับมาแล้วนี่มาถ่ายอัปเดตบ้านให้ทุกคนดู แล้วก็มาจ่ายค่างวดด้วย
อ่า
ไม่ได้มาจ่ายที่นี่นะต้องกลับไปจ่ายกรุงเทพอยู่ดี
แล้วพกเงินมาปะ
แต่วันนี้เราจะมาเอาข้าว ในเล้าไปขายเพื่อไปจ่ายค่าบ้าน
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย ไม่เดี๋ยวเพื่อนมึงทะเลาะกับแม่กูจะได้ไปรอในรถ
ไม่มีพูดเล่น
กล่องกีตาร์ตั้งเยอะตั้งแยะยังไม่ไปขายเอาข้าวแม่ไปขาย
ไปปิดคลิปดีกว่า ปิดคลิปให้หน่อย
พากูมาปุยปุยอยากมึงใช้กูปิดคลิปอีกน้อยโอ่งเนาะ เอา ไม่ต้องดูแม่งหรอกคลิปเนี้ย <laughs> หมั่นไส้
ไม่อะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยกดแบบ
ใครก็ชอบก็ชอบกูไม่ชอบ
ผมให้แม่ทำกับข้าวกินแล้วกัน
อ๋อชดเชยให้ชดเชยให้ เจ๋วเลย
บ๊ายบายวันนี้หลอกพี่อมพี่อีฟกลับมาบ้านได้สำเร็จ
ไป
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ กูต้องว่าอีก กูต้องว่าอีก